สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องตัว Test Plug นะครับของ Harbor Test นะครับ เนื่องจากว่ามีคำถามเข้ามามากมายนะครับ เรื่องที่ว่า ในตลาดนั้น มีอยู่หลายรุ่นหลายแบบ ควรเลือกซื้อรุ่นไหนดี นะครับ ของ Harbor Test ตอนนี้นะครับ ที่ทำออกมาจะมีอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่น 106 นะครับ นั่นนะครับกับ 107 ก็คือตัวนี้นะครับ 106 ตอนนี้ ตกรุ่นไปแล้วทางเราเลิกจำหน่ายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เราจำหน่ายก็เป็นรุ่น 107 นะครับ ก็จะมีอยู่ หลากหลายแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ 107 ก็จะมีตัวเลข D ออกมากำกับตัวมัน เมื่อเราลองพลิก ไปดูขาปลั๊กด้านหลัง ก็จะเป็นปลั๊ก แบบยุโรปนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะใช้กับประเทศในโซนยุโรปนะครับ ส่วนตัวนี้ 107E นะครับ ก็จะใช้กับประเทศในโซนอังกฤษ ตัวนี้ 107B จะใช้ ในประเทศอเมริกาครับ ส่วนตัวนี้ 107T นะครับ ออกแบบเฉพาะนะครับ สำหรับใช้กับประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับ ปลั๊กด้านหลังก็จะคล้ายๆกับที่ใช้ในประเทศอเมริกา ในประเทศไทยทำไมต้องมีการออกแบบเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันตรงนี้ครับ การเรียงปลั๊กนะครับของเมืองไทยนะครับ จะเรียงสาย L หรือว่าเส้นที่มีไฟด้านซ้ายนะครับ สาย N สาย N คือเส้นที่ไม่มีไฟ จะอยู่ด้านขวา แล้วก็สาย G ซึ่งเป็นสายดินจะอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้สำหรับเมืองไทยกับอเมริกานะครับ จะเป็นแบบนี้ แต่สำหรับทวีปยุโรป กับ UK อังกฤษนะครับนี่นะครับ ปลั๊กสองแบบนี้นะครับ การเรียงสายของเขาจะแตกต่างจากเรา เขาจะเรียง สาย N มาอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ L มาอยู่ด้านขวา ซึ่งจะทำให้การใช้ตัว test ของ ทวีปยุโรป กับของอังกฤษเนี่ย เมื่อมาใช้ test สายบ้านเราจะได้ผลที่ไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนปลั๊กของอเมริกา นะครับ 107B นะครับ เราจะจริงๆแล้วอ่ะตัวปลั๊กเนี่ยเขาจะออกแบบมาสำหรับไฟ 110 โวลต์นะครับ แต่เราก็ยังสามารถที่จะเสียบแล้วก็ test สายไฟของบ้านเราได้ นะครับ เห็นไหมครับ สามารถเสียบแล้วก็ test ได้ แต่ทีนี้ก็จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่า ไอ้ปุ่มสั่งทริปด้านล่างตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถสั่งทริปได้ นะครับ จะไม่สามารถสั่งทริปสั่งทดสอบเบรกเกอร์กันดูดได้ เนื่องจากว่าปลั๊กตัวนี้ มีกระแสทริปเพียงแค่ 5 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งในประเทศอเมริการะบบกันดูดของเขาจะเรียกว่า GFCI test ซึ่ง จะ test เพียงแค่ 5 มิลลิแอมป์เนื่องจากว่าไฟบ้านเขา จะใช้เพียง 110 โวลต์เท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่จะต้องมีรุ่น เฉพาะสำหรับเมืองไทย ซึ่งเมืองไทยเนี่ย ระบบไฟจะแปลกหน่อยนะครับ คือการเรียงสาย LNG เนี่ย จะตามของอเมริกา นะครับ แต่ว่า แรงดัน 220 โวลต์เนี่ยก็จะตามฝั่งยุโรป จะตามฝั่งยุโรป กับอังกฤษนะครับ พูดง่ายๆ คือเมืองไทยจะเป็นลูกผสมระหว่างอเมริกา กับโซนยุโรปนะครับ ก็เลยจะต้องมีตัว test ที่เป็นเฉพาะของตัวเองขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งทริปดูนะครับ ตรงนี้เราจะมีเบรกเกอร์ที่เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับ1ตัว ส่วนที่เหลือนี่จะเป็นเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ ลูกค้ามือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ ซื้อไปแล้วถามว่าทำไมสั่งทริปไม่ได้ ก็คือท่านต้องดูด้วยนะครับว่าเบรกเกอร์ลูกย่อยของท่านนั้น มีระบบกันไฟดูดหรือเปล่า วิธีการดูก็ไม่ได้ยากครับ ให้ดูตรงตัวลูกเบรกเกอร์นะครับ มันจะเขียนว่า RCBO นะครับ แล้วก็มีกระแสทริปอยู่ 30 มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นกระแสทริปมาตรฐาน ที่ใช้ในประเทศไทย ส่วนเบรกเกอร์ที่ไม่มีระบบกันดูดจะไม่มีเขียนตัวอักษร RCBO กับ 30 มิลลิแอมป์นะครับ ให้ดูได้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองกับตัว test ปลั๊กของอเมริกาก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามีขาซ็อกเก็ตเหมือนกัน กับของเรานะครับ เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ ครับ ตัวปลั๊กจะสามารถอ่านค่าแรงดันได้รายงานได้ ก็คือ ขึ้นจอเขียวได้ แต่ว่าจะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับลองกดดูนะครับ ฟังก์ชันสั่งทริปนะครับ ลองกดดู นะครับ กดแช่ไว้ นานแค่ไหนก็ไม่ทริปครับ เห็นไหมครับ ไม่ทริป ครับ จากนั้นก็ลองสลับมา ใช้รุ่น T นะครับ รุ่น 107T นะครับสำหรับเมืองไทยโดยเฉพาะนะครับ รุ่นนี้ ดูนะครับ รุ่นนี้ เสียบก็ขึ้นจอเขียวเหมือนกันนะครับ จากนั้นลองกดดูว่ามีการสั่งทริปไหม นะครับ เบรกเกอร์ทริปแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่ง นี่นะครับสถานะปกติเดี๋ยวจะซูมที่ตัว ลูกย่อยนะครับกดฮะ ครับสามารถสั่งทริปได้ ทีนี้ เดี๋ยวลองของ ปลั๊ก UK บ้างครับ ปลั๊ก UK เนี่ยถ้าจะมาเสียบได้ก็ต้องเสียบกับตัวแปลง นะฮะลองเสียบตัวแปลงดู ปลั๊กยุโรปก็ได้ฮะ ปลั๊กยุโรป ลองเสียบดูครับ นะครับ เสียบปลั๊กยุโรปแล้วนะครับ จะขึ้นสถานะเป็นสาย LN สลับกันทันทีเลยนะครับซึ่งจะทำให้การอ่านค่า ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นสถานะที่ขึ้นจอสีส้มแบบนี้นะครับฟังก์ชันอื่นๆจะไม่สามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่หลงซื้อรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ท่านมีวิธีแก้ก็คือท่านต้องไปหาตัวแปลง ปลั๊กนี่นะครับที่มันสามารถสลับสาย LN ได้ ก็คือหนึ่งวิธีนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งท่านต้องรื้อในตัวเครื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ไปบัดกรีสาย เพื่อทำการสลับสาย LN ก็จะสามารถใช้ในเมืองไทยได้สมบูรณ์เช่นกัน ครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดลองอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องการทริปกระแสเนี่ยนะครับ สำหรับบ้านใครที่ใช้ Safety Cut นะครับ กระแสทริปเนี่ยจะสามารถปรับได้แล้วก็ส่วนใหญ่จะตั้งไว้ที่6มิลลิแอม ก็คือให้ยอมมีไฟรั่วแค่6มิลลิแอมก็จะ ให้มีการตัดไฟ นะครับ ทีนี้ตัว test ปลั๊กรุ่นเก่าเนี่ยนะครับ มันจะต้องตั้งไว้ที่30มิลลิแอมเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถทำงานได้ถูกต้องยกตัวอย่างสมมุติว่า เราตั้งไว้ที่6มิลลิแอม หรือไม่ก็10มิลลิแอมนะครับ เสียบปุ๊บไฟจะดับทั้งบ้านเลยนะครับลองดูครับอันนี้สำหรับรุ่นเก่านะฮะ รุ่นเก่า นะครับเสียบปุ๊บดับปั๊บเลย ครับนี่คือข้อเสียของรุ่นเก่าเดี๋ยวมาลองรุ่นใหม่รุ่นใหม่นะครับ ก็คือรุ่น T 107T นะครับ ทีนี้รุ่นใหม่นี่นะครับ ตรงป้ายมันเขียนว่าสั่งทริปที่30มิลลิแอมก็จริง แต่ว่ากระแสทริปที่ต่ำกว่านี้ มันก็สามารถ รองรับได้ก็คือสามารถสั่งทริปที่ต่ำกว่านี้ได้เช่นกันเดี๋ยวลองดูนะครับลองเสียบดูเลย นี่นะครับ ลองกดทริปดูนะครับ ลองกดทริปดู อันนี้คือที่6มิลลิแอมนะครับ ลองหมุนไปที่10แล้วกดใหม่ นะครับ ลองกดทริปดูครับ ครับ สุดท้ายก็ลองหมุนไปที่30มิลลิแอมป์ ครับแล้วลองกดทริป ครับผม อันนี้คือข้อดีของรุ่นใหม่นะครับที่มาแก้ปัญหารุ่นเก่านะครับก็คือสามารถสั่งทริปได้ทุกย่านกระแส แล้วก็รุ่นใหม่นะครับยังปรับปรุง เวลาสั่งทริปนี่นะครับให้ต้องกดแช่ไว้ประมาณ2วินาทีถึงจะทำการทริปเนื่องจากรุ่นเก่าจะมีปัญหาตรงที่ว่าห้ามกดแช่ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยกดแช่ปุ๊บ ก็คือวงจร สั่งทริปตรงเนี้ยจะพังทันทีเลย เราก็เลยแก้ปัญหาโดยที่ว่าตรงไอ้รุ่นใหม่เนี่ยก็คือต้องกดแช่เท่านั้นคือสมมติว่าเบรกเกอร์พังไม่ยอมทริปยังไงเรากดแช่นานแค่ไหน ตัวเครื่องก็จะไม่พังครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ